สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า ตอนนี้ยายหวีอยู่ที่ ทะเลใกล้ๆบ้านที่สุดจ้าย่างลงมาสองสามนาทีก็ถึงแล้วจ้า มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ส่งสัญญาณเข้าฤดูร้อนจ้า ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้าจ้ายายหวีเห็นแดดดีก็เลย มาทักทายพี่น้องสวัสดีวันเสาร์เด้อจ้า อากาศก็สิอยู่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดองศาจ้าเพราะว่าก็ยังเช้าอยู่เนาะจ้าเนาะ ก้อนเมฆก็กำลัง สีสันสวยงามจ้า เพราะว่าก็ยังเช้าอยู่เดี๋ยวสายๆยายหวีจะมา ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ทักทาย พี่น้องแค่นี้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งเรือสวยๆ ชมบรรยากาศ ยามเช้าไปนำกันก่อนจ้า ถึงทะเลบ้านยายหวีสิเป็น หม่องเก่าแต่ว่า ท้องฟ้า สีเมฆบรรยากาศนี่ก็บ่คือเก่าเด้อจ้า นี่จ้าเบิ่ง เป็ดน้อยเพิ่นมาลอยเล่นน้ำ ชม ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้าเนาะ หมู่บ้านติดทะเลสาบหม่องนั้นแพงแพงเด้อจ้า ก็ อืม มักหลายสะพานนี่จ้า คันพี่น้องได้เบิ่งคือสิจำได้หมดแล้วเนาะจ้าว่า ทะเลบ้านยายหวีเป็นจั่งใด <laughs> แต่ว่าก็งามเลยเนาะจ้าพุ่นน่ะหมู่บ้าน หม่องที่เห็นหมู่บ้านทางพุ่นเป็นในเมืองจ้า แล้วก็ร้านค้า ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายกับข้าวต่างๆจ้า สำหรับคลิปนี้ยายหวีก็ขอลา